ส้มตำที่พัทยาร้านไหนแซ่บที่สุดคำตอบก็คือร้านส้มตำทองหล่อพัทยาเขาตาโลนั่นเอง กับอาหารอีสานรสแซ่บแบบ original ดั้งเดิมจนถึงแซ่บแบบ modern ที่คุณไม่เคยกินจัดเต็มกว่า เก้าสิบ เมนูจนกว่าคุณจะกินไม่ไหว ปรุงด้วยวัตถุดิบชั้นดีสะอาดสดชิ้นใหญ่สะใจทุกจานทั้งปูกุ้งหมูกรอบหมูยอปลาดุกหอยไก่ย่างจัดใหญ่ทุกตัว ผสมผักสดหวานกรอบเครื่องปรุงแซ่บแน่นจนคุณต้องร้องขอชีวิต ตำป่าหมูกรอบ ตำสปาเกตตี้เส้นดำทะเล ตำแซลมอนเบคอนกรอบยำปูม้าตำสายบัวกุ้งสดและอื่นๆอีกมากมาย แซ่บเต็มจานตักจนล้นช้อนสั่งมาเต็มโต๊ะกับเมนูหลากหลายจนเกินจินตนาการ พิสูจน์ความแซ่บได้ตั้งแต่ สิบโมงถึงตีหนึ่ง โดยแม่ค้าส้มตำมือวางอันดับหนึ่งพี่หนูหนึ่งเขาตาโล พิกัดร้านเขาตาโลซอยแปดพัทยา search จาก Google Map ก็ได้มาไม่ถูกโทรถามทางโทรจองโต๊ะโทรสั่งไปกินที่บ้านได้หมดที่ ศูนย์ แปด แปด สอง สี่ เจ็ด สาม แปด แปด เจ็ด และ Facebook ส้มตำทองหล่อพัทยาแล้วเจอกันที่ร้านส้มตำทองหล่อพัทยาเขาตาโลซอยแปด แซ่บตัวท็อป